สวัสดีค่ะ ลูกๆชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแม่อ้อยเหมือนเช่นเคย สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยบ้านเรือนเคียงกัน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูแม่อ้อยก็มีเพลงเพราะๆมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันได้เลยค่ะ เพลงยินดีที่พบกันค่ะ
สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวัน ทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
ฟังเพลงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้กันเลยนะคะ มาดูที่ความสำคัญของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็คือคนที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆกับเรา หรือ หรือคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับเรา อยู่ในชุมชนเดียวกันกับเรานะคะ ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง เรามาดูการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ เราจะปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านอย่างไร เมื่อเรามีบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เราก็ควรจะมีความเกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกัน ไม่ควรส่งเสียงดังรบกวนไปยังเพื่อนบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลงหรือว่าเป็นการพูดนะคะ ก็ไม่ควรที่จะให้เสียงดังจนเกินไป จะเป็นการรบกวนเพื่อนบ้านนะคะ เมื่อเราเจอหน้ากันกับเพื่อนบ้านนะคะ เราก็ควรจะยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจากันดีๆนะคะ ไม่ควรที่จะหน้าบูดหน้าบึ้งเมื่อเจอกันทักทายกันด้วยวาจาที่สุภาพ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ การจอดรถไม่ควรจอดรถขวางทางเข้าออกหน้าประตูบ้าน ควรที่จะจอดเยื้องๆประตู เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการกีดขวางการจราจรนะคะ แล้วก็ หากบ้านเราปลูกต้นไม้ แล้วมีกิ่งไม้โผล่ไปที่บ้านข้างๆนะคะ เราก็ควรที่จะตัดแต่งกิ่งไม้ ให้เรียบร้อยให้อยู่เฉพาะในบริเวณบ้านของเรา การช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับเพื่อนบ้าน เราสามารถทำได้อย่างไรบ้าง เมื่อบ้านของเรา มีการปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ปลูกผลไม้ หรือว่ามีอาหารของใช้นะคะ เราก็ควรที่จะแสดงความมีน้ำใจในการแบ่งปัน ให้กับเพื่อนบ้านนะคะ เราก็จะมีเพื่อนบ้านที่ดีที่เป็นมิตรต่อกันนะคะ ถ้าหากเพื่อนบ้านของเรานะคะ มีการจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญบ้าน งานขึ้นบ้านใหม่ งานบุญ งานบวช งานแต่งงานต่างๆ เราก็ควรจะแสดงความมีน้ำใจด้วยการไปร่วมงานและก็ไปช่วยงานเพื่อนบ้านนะคะ ถ้าหากว่าบ้านของเรามีงาน เพื่อนบ้านก็จะกลับมาช่วยเราเหมือนกัน เป็นการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ และถ้าหากว่า เพื่อนบ้านไม่อยู่ หรือว่าเราไม่อยู่บ้าน เราก็สามารถที่จะพูดคุยฝากบ้านให้ดูแลบ้าน ให้เพื่อนบ้านช่วยดูแลบ้านได้นะคะ เพื่อที่จะเมื่อเวลามีคนไม่หวังดีกับบ้านเรามีโจรมีขโมยเข้ามาบริเวณบ้านของเรานะคะ เพื่อนบ้านก็จะได้ช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะ เรามาดูการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านนะคะ มีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราสามารถร่วมกับเพื่อนบ้านได้ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะ ถ้าหากว่าคนในหมู่บ้านของเราหรือคนในชุมชนของเรา มีใครได้รับเชื้อไวรัสโควิด หรือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงจากไวรัสโควิด เราก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนบ้านของเราได้ด้วยการแบ่งปันอาหารของใช้ให้กับเพื่อนบ้านนะคะ เรารังเกียจโรคได้แต่เราจะไม่รังเกียจซึ่งกันและกันนะคะ อ่าแล้วถ้าหากว่าในหมู่บ้านในชุมชนของเรานะคะ มีการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆในชุมชนเราก็ควรที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรับฟัง ร่วมเสนอแนะ เสนอความคิดเห็นนะคะ กับ เพื่อนบ้านกับชุมชนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นสมาชิกที่ดีใน ชุมชนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ การใช้สิ่งของสาธารณประโยชน์นะคะ อย่างเช่นสวนสาธารณะ สวนหย่อมหรือว่าเครื่องเล่นสนามที่เป็นของส่วนกลางนะคะ ที่ทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้ เราก็ควรใช้อย่างระมัดระวัง ดูแลรักษาความสะอาดไม่ทำลายของที่เป็นส่วนรวมนะคะ แค่นี้เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ถ้าหากชุมชนใด หมู่บ้านใด เพื่อนบ้านใด ที่มีความรักใคร่สามัคคี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ หมู่บ้านนั้นชุมชนนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ ปลอดภัย แล้วทุกคนก็จะมีความสุขอยู่ร่วมกันได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ลูกๆก็รู้แล้วนะคะว่าเราจะปฏิบัติตัวยังไงกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ถ้าเราอยู่ร่วมกันกับเพื่อนบ้าน เราก็ต้องมีความเกรงใจนะคะ อย่าลืมนำไปใช้นะคะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูแม่อ้อยก็ยังคงมีความห่วงใยถึงลูกๆนะคะ ให้ดูแลตัวเองให้ห่างไกลปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปไหนก็ต้องใส่แมสนะคะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ สองเลย ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้าน เด็กๆก็สามารถใช้สบู่ล้างมือนะคะ แต่ถ้าเด็กๆจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ต้องใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างนะคะ สามเลยก็คือเด็กๆก็ต้องเว้นระยะห่างจากผู้อื่น อย่าไปในที่ชุมชนคนเยอะๆนะคะ ขอให้เด็กๆปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้ลากันไปก่อนค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ